สวัสดีครับ ผมอาร์มหมึกย่างครับ
สวัสดีค่ะ แพทหมึกย่างค่ะ
วันนี้เรามาลุยกันที่ไหนครับ
เคียนซาค่ะ
เรามาตกปลาแขยงนะ น้ำขึ้น ก็มาลองดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ก็เป็นทริปแรกที่มาลงตกกันนะครับ ก็ลองดูนะฮะไม่เคยมาฮะ ลองดูกันก่อนนะ ก็เป็นคลิปแรกครับ ก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ <laughs> ยังไงก็ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันนะครับ ดูกันไปนะครับ สภาพไม้ก็น้ำขึ้นหน่อยนะครับ
กินแล้วนี่คะ
ติดแล้วนะครับ น้ำขึ้นอย่างนี้ก็ปลาแขยงก็จะเยอะหน่อยครับ แถวบ้านผมเนี่ยน้ำขึ้นรอบนึงก็
ว้าวไซส์สวย
โอ้ใสสวยเลยครับ นี่ปลาแขยง ปลาแขยงขาวครับ ใสดีเลยครับ ถือว่าเด็ดเลยครับ นี่โอเคครับ ถือว่าดีเลยครับ ประมาณนี้ ขอปลดก่อนนะครับ เนื้ออร่อยมากเลยครับ ปลาชั้นนี้จะต้มจะแกงก็อร่อยครับ โอเค มาละ เดี๋ยวดูแต้มต่อไปกันนะครับ เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นไส้เดือนแดงนะครับ ไส้เดือนแดงใช้ตกได้ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ บรรยากาศสภาพไม้ก็เงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านคน วันว่างๆก็ออกมาพักผ่อนบ้าง หาปลาแกงครับ โอเค ดีๆนะ เดี๋ยวไปเข้าป่าหญ้าล่ะ โอ้โหติดแล้วติดแล้วติดแล้วแป๊บนึงมั้ยติดแล้วติดไหมเนาะดูสิครับเนี่ยโอ้มาฮะหลุดครับ
อ้าวหลุด
หลุดจ้อยเลยครับตัวสวยด้วย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ
พอก่อนเดี๋ยวความจำเหลือกี่นาที กดด้วย
มาแล้วครับ มีอาการฮะมีอาการฮะ ดูสิว่าเป็นปลาหรือตัวอะไรครับคันโกงเชียว มาดูกันฮะมาลุ้นฮะ ยกดูที่หมามา
ร้อน
ยกดูของหมามา คันโกงเชียวเลย หนักๆฮะ
ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ ไม่รู้ติดไหมของน้อง
หนักๆครับหนักๆครับ อะไรมา
ปลา
ปลายกมายกมาโอ้ ปลาโอ้นู่นนู่นนู่นมา
ขยง
ตัวอะไรมา
โอ้กุ้งค่ะพี่น้อง
โอ้ติดกุ้งฮะ ตัวสวยเลย
ปลาขยง
นี่ <laughs> เจอผิดคิวฮะ สวยเลยฮะ นี่ ของมาม่าของมาม่าก็ติดปลาขยงครับ โอเคเลยครับยาวๆเลยครับอย่างเงี้ย แป๊บนึงครับปลดก่อนนะฮะ เจ็มเลยฮะ ไม่แน่อาจจะมีแบบตกถึงค่ำนะครับว่า เผื่อ ผมเอาเบ็ดกุ้งมาด้วยครับ เผื่อได้ลองตกกุ้งดูครับ ตัวเองก็เป็นคนที่ชอบตกกุ้งอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ตกครับ
ร้อน
มาดูกันเลย สวยๆอย่างนี้สวยๆเลย
ไม่ไหวแล้วพี่น้องร้อนมาก
ผมเฟี้ยงไปข้างตลิ่งนะไม่คิดว่ามันจะมี ก็ โอเคพอได้ต้มอยู่นะไซส์นี้เนี่ย ถือว่า โอเคเลยครับ เก็บก่อนนะ <laughs> เอามามาตะแยงมา ติดใบไม้มาด้วยนะครับ <laughs> แกงเหลืองแกงส้มเลยอร่อยครับปลานี้ครับถือว่าเป็นปลาเนื้อดีครับ บ้านผมนี่ถือว่าเป็นปลาเนื้อดีเลย มาดูกันต่อครับ
เอาปลาได้
ใส่เหยื่อหรือยังหมามา
ใส่แล้ว
มาลุยกันต่อเลยครับ
ไม่เสีย
เข้าท่าเข้าท่าครับพี่น้อง เหยื่อที่ใช้ก็เป็นไส้เดือนฮะไส้เดือนแดงครับ ลองดูฮะเผื่อมีฟุกอีกครับ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคครับไม่ร้อนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ร้อนมากเลยครับ มาแม่งแดดเปรี้ยงเลยครับ
แดดไม่มีแล้ว
โอเคครับ ติดตามกันยาวๆหน่อยนะ คลิปแรกนะครับ ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ
ระวังตอดดีนะ
บรรยากาศน้ำกำลังมานะครับ น้ำฟองฟอดมาเลยครับ น้ำเยอะ ปลาก็จะเข้า เรื่อยๆครับ ห่างๆแต่ว่ามีตัวครับ
ฝนลงดอก
มีฝนปล่อยๆด้วยครับ ไม่ร้อนครับ นะกระดิกกระดิกไหมมา
เริ่มตอดแล้ว
ต่อแล้วตะวัดสิ อยู่หมุนดูดิ ติดครับติดครับ
เดี๋ยวอะไรนะ
<laughs> ติดแล้วครับติดต่อ เดี๋ยวเอาไฟอย่างนี้ก่อนมาเอาของป้าก็ดึงเอานี่เอาไฟไว้ข้างล่างดูดิ โอ้ ติดเหมือนกันฮะ
น้ำด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้มาฮะก้มสาย ดูดิมา
นี่คาดเครื่องคาดเครื่อง
โอ้โหตัวใหญ่เลยมา ระวังมัน มีเงี้ยงเด้
เอา
ปล่อยไปโอ้โหตัวสวยเลย
ปล่อยแล้วนะ
ของมาม่าเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เกี่ยวอะไรนะ
นี่ฮะ ตัวสวยเลยครับ แจ่มฮะ ฝนตกแล้วครับพี่น้อง
ยาติดเรือเลย
แน่นไหมล่ะ
เงินมาก
เดี๋ยวแต่ป้าปลดให้ เอาสายมาให้ป้า
ปล่อยก่อนปล่อยหน้ารอบก่อน
จับนี่ก่อน จับแล้ว
ฝนลงดอกเริ่มเม็ดหนาขึ้นนะ
อ่ะหมุนเลยขาดแล้ว ก็ข้างๆตลิ่งมันก็กิ่งไม้มันก็เยอะครับ ธรรมดาฮะ ลุ้นกันไปครับ ฝนตกแล้วครับ แต่ก็ไม่แรงนะ อยู่อีกสักพักครับ
ขาดเลย
เผื่อ ถ้าตกแรงค่อยว่ากัน ก็ ถือว่าไซส์นี้เนี่ยพอได้มันอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไซส์ดีเนื้อดีครับไปต่อครับ
สวัสดี
ติด
คันเบ็ดจะไปกับน้ำนะ
หลุดหรือยังก็ไม่รู้ครับ
ของน้องก็ตอด
อยู่ไหมอยู่ไหม ปลาเข้าครับปลาเข้าครับ โอ้
ใจสวย
สวย มาครับ ใสสวยๆครับ ติดไหมมะ โอ้ใหญ่กว่าของผมอีก นี่ ของหมาม้าใหญ่กว่าของผมอีกครับ แจ่มครับ โอเคจับไว้ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงมาก่อนขอปลดก่อนนะครับแป๊บนึงครับ
วางก่อน
แจ๋วเลยครับ อย่างนี้ก็พอได้แกงครับ ไซส์สวยอ้วนมากเลยปลาอ้วนตับเลยปลาน้ำใหม่ แหลม เดี๋ยวปลาไซส์ใหญ่ป่ะ เพียงให้มา
มาเสียง เดี๋ยวไปเกี่ยวปลาย่า
เดี๋ยวไปเก็บปลาย่าฮะ เพียงให้ ไม่ทับก่อนครับ ไปไกลหน่อยครับ
กว่าจะลากมาได้
นี่ครับไปกันต่อครับ มีตัวครับบรรยากาศก็ แดดร่มลมตกแล้วครับก็ โอเคเลยครับ เดี๋ยวพอใกล้จะค่ำเดี๋ยวก็จะแวะไปตกกุ้งดูสักแป๊บหนึ่ง
ปลากินเยอะ
เผื่ อมีผลงานครับ เพราะว่าฝนก็หยุดแล้วครับ โอเค ลงไปแล้ว
ยัง
ช่วงน้ำลดนะครับช่วงน้ำลดเนี่ยปรากฏตกดีนะครับที่นี่ปรากฏไซส์สวยๆก็เยอะครับปรากฏเยอะมากครับที่นี่ มันเป็น แม่น้ำสายใหญ่ครับแม่น้ำตะปีครับบ้านผม ไหลไปออกทะเล ไปออกนู่นแหละ ปากน้ำสุราษฎร์ครับ ปลาเยอะครับ หาปลาแกงนี่คือไม่อดครับ พอได้กินครับ พอได้มันอยู่ครับไม่เงียบ มีเรื่อยๆ ก็ดูกันไปนะครับ ที่เรือ
ผลงานวันนี้นะคะ จบทริปแล้วค่ะ
มืดเลยครับวันนี้
พอได้แกง
ค่ำเลยครับพอได้แกงต้องรอเรือเอาเรือขึ้นนะครับ นี่แหละ น้ำมันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ครับน้ำมันเยอะเกินครับน้ำมาครับน้ำท่วมครับ แต่พอได้แกงอยู่ครับ พอได้แกงพอได้ยกอยู่ครับพอได้มันอยู่ครับ เอาไว้พีหน้ากันนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันนะครับ พีหน้าเดี๋ยวผมจะไปหาที่มันชุกชุมกว่านี้กันครับเดี๋ยวจะ พยายามสรรหามา ให้รับชมกันนะครับ ผมเองก็ชอบประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็คอยดูกันพีหน้ากันนะครับ อันนี้พีแรกนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ มือใหม่กันนะครับขอบคุณครับ